ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป เอามื่อนี้มาเก็บเห็ดกับพานเท่งครับ ครับเริ่มเข้าป่าเห็ดแล้วเริ่มกันกำลังพักผ่อนกับพานเท่งครับ นี่พานเท่งกำลัง นั่งฉี่อยู่ครับโอ้นั่งเฮ็ดโทรศัพท์อยู่ครับ กำลังเริ่มแล้วครับ บรรยากาศสวยสวยงามมากครับ ครับเรื่องบรรยากาศครับสุดยอดเลยบรรยากาศภูเขา ครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ด ครับ เรื่องบรรยากาศครับบรรยากาศ สวย เราวันเสาร์ อยู่กับพานเท่งอยู่กับพานเท่งครับ มีพานเท่ง ครับพานเท่งทำอะไรครับ โอ้โหพานเท่งกลัวหลงทาง จับ GPS อยู่ครับ นึกว่าตั้งขี่ นี่คือบรรยากาศครับ การไปเก็บเห็ด นี่กระตาครับกระตาพานเท่ง เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าที่ได้เห็นบ่ นะครับ บรรยากาศสวยครับบรรยากาศ ยามเช้า ครับ บนเขาครับผม เดี๋ยวพ้อกันครับเก็บเห็ดกัน มาเบิ่งเห็ดครับงามๆดอกงามหนึ่งดอก โอ้หลายหลายเห็ดหน้าขาว กำลังกันเลย โอ้ดอกหนึ่งครับ โอ้เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาว ครับมาพี่น้องมาเก็บเห็ดโอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งครับงามเลยดอกนี้ครับ เห็นไหมครับเห็ดหน้าขาวเห็ดหน้าขาวมั่งสิออก นะครับ มื้อนี้ พาเลาะพาเที่ยวพามาเก็บเห็ดครับมาเก็บเห็ดน้ำกัน นะครับ เดี๋ยว ครับงามดอกนี้งามงามโอ้ ครับก็เริ่มต้นแล้วครับ ครับผม กลับไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ จะนั่นแหละครับยังไม่ได้เห็ดพอดอกนะครับ กันเรามึงมาเบิ่งครับเห็ด นี่เห็ดแดงครับเห็ดกอเพิ่นบ้านเขากัน ดอกเห็ดกอนะครับ ดอกไง กอไงครับ หนึ่งดอกนะครับ อันนี้ก็เห็ดกอ เห็ดพูนอีกดอกหนึ่งครับพูนว่ะ โอ้ เห็ดกอใหญ่ครับ เห็ดกอใหญ่ สองดอกนะครับ ฮะ เห็ดกอใหญ่ครับ ดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่งครับ ติดตามกันต่อไปครับ เห็ดกอใหญ่ครับ เอา โอเคครับ โอเคนะครับ ตามต่อไป เอามา เห็ดอีกแล้วครับเห็ด ซองดอกอันนี้ เออ อันนี้เห็ดเขาเอิ้นว่าเห็ด ผมโคก สองดอก นี่ ดอกยังไง ดอกยังไงครับ บ่ได้ครับเห็ดมือนะ นี่ครับ เห็ด ครับ ได้บ่ได้ก็ขึ้นมา เอาครับ